ครับขอบคุณคุณปอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์นี้ใครที่ยังไม่มีแผนไปไหนมีกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มาฝากกันครับ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรีจัดกิจกรรมพายเรือคายัคเก็บขยะในคลองพระพิมลในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายนนะครับและวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนณท่าน้ำตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีงานนี้จิตอาสาชาว MONO29 จะไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับเสน่ห์ใกล้กรุงรักคลองพระพิมลท่องเที่ยววิถีสายธารสู่ความยั่งยืนผ่านกิจกรรมพายเรือคายัครักลำคลองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เก็บขยะสองฝั่งคลองพระพิมลจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดนครปฐม โดยกิจกรรมจะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนเป็นวันแรกจำกัดเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อวันเท่านั้นงานนี้จิตอาสาชาว MONO29 นำโดยพี่แหนคุณนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 จะนำน้องๆหนุ่มสาวชาว MONO29 ไปร่วมกิจกรรม โดยจะไปร่วมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีต่อโลกดีต่อใจใครๆก็อยากชวนเพื่อนๆคนใกล้ชิดไปร่วมงานเชิญทุกท่านนะครับมาบอกรักแม่น้ำลำคลองผ่านกิจกรรมพายเรือเก็บขยะในคลองพระพิมล สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ inbox ไปเลยครับที่เพจสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรีครับ